ขอโทษ ขอโทษน้อนลองคืออยากรู้เฉยๆก็เลยลองดู อยากรู้ว่าแบบมันแกล้งเพื่อนได้ไหมแต่เมื่อกี้เห็นเลือดลดอยู่แหละ ทั้งสองช่วยกูหน่อยโอ้โห อย่ายืนดูสิครับเอาละเล่นกูคืนละ <laughs> ทั้งสองคน ช่วยหน่อยอ๋อหรือมันปิดนี่หรือเปล่ามันปิดม่านป่ะ มันปิดม่านป่ะ <laughs> ทั้งสองคน เพื่อนเข้าไม่ทันอ๋อเหรอ <laughs> คุณจะดีหมดนะ ต้องเอาแต่ยืนดูแล้วครับ <laughs> ช่วยกูสู้ด้วยครับกูเข้าไปไม่ได้ครับ โอ้ไอตอนที่ผมโดนกระทืบรอบนี้แล้วมันเป็นแบบนี้โอ้ ดีครับและตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมอ๊อดโตะในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวภาพรวมของเกม Wuthering Waves ครับ จะมีทั้งการเล่น co-op กับเพื่อนๆอย่างที่ผมได้เคยบอกไปในคลิปที่แล้วว่าเกมนี้สามารถที่จะ co-op ได้2คนนับตัวเราเนาะตัวเราเนี่ยคือ1คนนะครับทีมอ่ะมันจัดได้3คนก็แปลว่าเพื่อนสามารถเข้ามาใน world ของเราได้2คนนะครับซึ่งเงื่อนไขเนี่ยมันจะมีเรื่องเลเวลโลกของเรา ผมคิดว่าตอนเกมเปิดเนี่ยมันน่าจะมีการปรับให้มันต่ำลงเพื่อทำให้เราเล่นกับเพื่อนได้ไวขึ้นครับผมก็จะให้ดูบรรยากาศว่าการเล่น co-op กับเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงสนุกไหมรวมถึงเรื่องพวก boss fight นะครับแล้วก็ sound ประกอบการต่อสู้กับบอสนั้นมันแค่ไหนก็มีไฮไลท์มาให้ดูในคลิปนี้ด้วยครับแล้วก็ที่หลายๆคนถามกันเข้ามาก็คือว่าเราจะสามารถแปลงร่างเป็นมอนเอาพลังมอนมาใช้หรือแปลงร่างเป็นบอสยังไงก็จะมีรวมๆกันมาให้ในคลิปนี้เลยครับซึ่งผมจะไล่จากการตีบอสก่อนแล้วก็เรื่องการดึงพลังบอสมาใช้รวมถึงการ co-op นะครับผมทำ time stamp ไว้ให้แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะดูแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเป็นไอเดียในการเล่นของตัวเองได้เลยครับและผมขอฝากสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนคลิปนี้จากร้านเติมเกม PowerPay ด้วยครับคิดจะเปย์คิดถึง PowerPay เติมเกมออนไลน์ถูกง่ายสะดวกเติมผ่าน UID นะครับผมแนะนำเลยว่าเติมที่ PowerPay ลิงก์อยู่ใต้คลิป เอานั่นไงว่าแล้ว โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ยน้ำเต้ากำลังเรียกร้อง ผู้ใดมานี่ โอ้ยปวดหัวโอ้โห ใครเฮ้ย เดี๋ยว เอางี้เลยเหรอคือเปิดมาก็เอาเลยโอ้โห ไอ้นี่มันฮอลโล่ปะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวมึงเจอบังไคกูเพื่อน อุ้ยเอาเลยเหรอไวไปปะเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนกูยังเล่นไม่เป็นเลยมึงให้กูสู้เฮ้ยกูสู้บอสเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวก็ดี อู้รีบอ่ะกูยังตีกิกี้ไม่ตายเลยกูตีบอสโอ้เพื่อนเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ย เฮ้ยกลัวเปล่ากลัวปะล่ะเฮ้ยมันมีท่ามันบอกมึงก็เข้ามาดิโอ้มันบอกมันเอามันเอามันเรียกมันเรียกมันเรียกร้องมันเรียกร้องเฮ้ยเฮ้ยหลบแบบดิจิตอลขี้ขวาเพื่อทำการหลบนี่นี่อ๋อมันหลบอ๋อมันไอ้นี่เลย มันให้ในนี้เลยเฮ้ยทึบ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  นี่ไงมีพลังหยุดเวลาหยุดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็สลับตัวสูงกิ้งสูงกิ้งโอ้ยมันไม่ใช่บอสหรอกมันเป็นแค่กีกี้เอ้ยเอ้ยอะ เฮ้ยแต่ผมว่าภาพมันดู smooth นะมันก็ไม่ได้ดูเร็วขนาดนั้นปะใช่ปะ เดี๋ยว อยู่นอกวงอยู่นอกวงอยู่นอกวง อุ้ยเป็นฮอลโล่บอดี้ เดี๋ยวมึงเจออิจิโกะกูเดี๋ยวกูเรียกอิจิโกะมาเฮ้ยมันมีตั้งการ์ดด้วยโอ้มวยไทยก็เป็นโอ้โหโอ้โหมันเอาจัด ตวงตวงเด้งเด้งเลยโอ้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 ยอุ้ยโอ้โหอุ้ยแต่ระบบการต่อสู้ smooth ดีนะฮะ อุ้ยหลบกับดิจิตอลโอ้ยมึงมี uppercut กูด้วยโอ้ ตายละแม่งรวมทุกวิชามึงมี One Punch ด้วยมึงมีพลังไซตามะด้วย โอ้โห อุ้ย แปลงร่างก็มา เอาเวเคนตึงๆมีอาวุธด้วยโอ้เมื่อกี้มันแค่แบบหยอกล้อหยอกเล่นกับเรารอบนี้มันบอกมันเอาจริงมันเอาจริงเคาน์เตอร์กลับไป อ๋อเมื่อกี้เป็นการบอก parry หลบแบบดิจิตอลนี่ มึงเด้งนี่เลยเด้งเป็นลูกชิ้นเด้งเลย เอ้ย air combo มันทำ air combo ยังไงวะเนี่ยโบ๊ะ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 ทำไม่ตายมา ซื้อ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 อ้าวทำไม่ตายไปโดนเขินเลยนี่ มาดิมาดิมึงมาดิมาดิดิมาดิดิหลบแบบดิจิตอลเอ้ยนี่ไงแล้วเอาจัดสลับตัวบนกลางอากาศแล้วก็ตามด้วย ulti ไปหนึ่งทีเด้ๆโอ้ บอกเลยนี่แหละนี่แหละกูนี่กูไม่ได้มาเล่นๆนี่แล้วกูเอาจัดเลยเพื่อนโอ้เพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยโอ้โอ้ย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  โอ้โอ้เฮ้ยผมว่าการต่อสู้มันดูมีมิติดีนะแบบ movement มันบอกมันมีให้ครบมันมีทั้งวงทั้งบินมีทั้งสวนอูมันเอาจัดนี่ เราต้องเอาบ้างแล้วนาทีนี้ เอ๋เอ๋เอ๋เอ้ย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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเพื่อนไม่โดนเพื่อน นี่ไง จ้วงจิ้มไปหนึ่งดีสุดโอ้ยมีติด stun ติด stun แล้วอ๋อเฮ้ยมันมีแบบพิเศษแบบทำ combo พิเศษได้ด้วยอ่ะ โอ้ นี่ไงแล้วคือแบบเราแม่งเก่งเกินเราแม่งเทพเกินไงโอ้โห คือเราแบบตบหมดไม่สนใครอยู่แล้ว อุ้ยแต่มันมันว่ะแต่ gameplay แม่งมันจัดเลยว่ะชอบแบบเปิดมาแล้วเจอบอสเลย <laughs> กูยังสู้บอสไม่เป็นเลย เกมบอกนี่กูยัดเยียดการต่อสู้ให้ เฮ้ยแต่ผมว่าภาพมันดู smooth นะคือตอนแรกนึกว่ามันจะเร็วแบบมันจะเร็วจ๋าเลยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นปะใช่ปะเออเราเก่งมาจากไหนไงใช่ไหมเราแบบเราแม่งคนเทพจัด เราแม่งเทพซ่า007ปั๊บ
邪风起势。
รุบแตก โอเค อ๋อนี่ปะแล้วเราก็ดูดพลังเข้ามาใช่ไหม ดูดพลัง ปึ๊บแล้วเก็บของ แล้วผมก็เอาพลังมันมาใช้เดี๋ยวนะผมใช้พลังมันยังไงนะผมตั้งเป็นตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ผมเปลี่ยนกีกี้ออกแล้วผมเปลี่ยนเป็นตัวเมื่อกี้อ๋อเนี่ย แล้วผมจะได้พลังปีศาจรถเก่งมา อ๋อปีศาจมีแบบ อัพของด้วยโอ้ยแต่ปีศาจมันดูไม่เท่เลย อยากได้เท่กว่านี้ กด Q
修行合一。
อ๋อแปลงร่าง โอเคเราสามารถแปลงร่างเป็นในนี้ได้นะครับ ชั่วคราว ดูดพลังน้องๆมา
这是我第一次上战场，
มีเต่า ลองแปลงร่างหลายๆตัวดูพี่อ๋อโอเค
这里。
จัดไป จัดไปเลย ขอมาจัดให้ พี่ลองแปลงร่างดู ได้เลย
这是我第一次上战场，这里和城里的氛围
อุ้ย ดื้อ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 
完全不一样。
อุ้ยอุ้ย โอ้ โอ้ฮิวฮิว เป็นการฮิว something อย่างหนึ่ง โอ้ <laughs> อุ้ยเท่อะ มานั่งดูตูดเต่าเต่าใส่ตูดแล้วฮิวเรื่อยๆ โอ้ โหนี่ไงเลือดเด้งแบบรัวๆๆโอ้เราสามารถแปลงร่างเป็นแบบอะไรก็ได้ที่เราจับมา วันนี้ซื้ออันนี้ซื้ออันนี้ซื้อ ซื้อเลยซื้อเลย โอ้ โอเคอุ้ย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 มันว่ะอันนี้เริ่มมันละมันละมีลูกเล่นมีลูกเล่น โอ้คุณ OS บอกว่าขับได้โอเคเฮ้ยจะได้แว้นแล้ว มา อยากแว้นมาเนิ่นนาน เฮ้ย yo what's up man เจอกันแล้วเพื่อนโอ้โหขอแว้นหน่อยอยากแว้น แว้นดีขอหน่อยอืออือ ป๊อบป๊อบโอเค ป๊อบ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 ระบำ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  ตั้งโล่ตึงตึง
修行合一。
ตึงตึงปีอะตึงปีอะ อุ้ยหลบเย้สวย
晦气分散。
เออ เออ เออโอ้โหเดือดเดือดเดือดเดโดเดือดเดโดโอ้ยไม่เดือดจังสั้นเดือดจัดเลยเพื่อนเดือดไปไหมเดือดไปไหม เอ้ยโอ้ยโอ เคบัฟไป บับบับเก็บเกตเก็บเกต เก็บเกตเก็บเกต อึ๊บหลบแก สวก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  อุ้ยระบำมันระบำโอ้โหโลมหนักโอ้โหโลมหนาวเรื่อง เฮ้ยโอ้ยโอ้นี่ก็ทุ่มเก่ง เดี๋ยวก่อน โอ้ยอยู่นิ่งๆดีเพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่นิ่งเลยว่ะ cutscene เหรอ โอ้ยหอกสายฟ้ามา อะไร อ๋อมีหอกมาช่วยทำลายอันนี้ปะเราต้องทำลายเกาะก่อนเนี่ยบ๊อบ อ้าว <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไรอ่ะปาไม่โดนเหรอจริงปะเนี่ย นี่ผมปาของขี้กากขนาดนั้นเลยเหรอเมื่อกี้ก็เล็งอยู่ตรงนี้ โอ้ <laughs> เกก่อแตกแล้ว เดี๋ยวนะ ปาใกล้ขนาดนั้นต้องไปตัดแว่นหรือเปล่าโอ้ โอ้เลย โอ้ยเย่ ไป ปาไม่โดนได้ยังไง <laughs> เก็บเกตเก็บเกตแล้วก็ระบำปาบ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 สร้างเกาะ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 แล้วก็ฮิวเออ เย่เกาะแตกสวยตีเข้าละ มาเพื่อน เจอกันหน่อย มานี้ลงจากรถเหรอเพื่อนเจอกันหน่อยเพื่อนเอ๋ย มา เฮ้ยเดี๋ยว โอ้กี้แพรรี่ไม่ทันเฮ้ยอันนี้ต้องหลบแหละเดี๋ยวต้องหลบแหละแปลงร่างไป ปาบปาบ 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 ไอ้ ค้างไปหนึ่งดอกหนึ่งสโตก รวบ มวยอ่อนเอ้าไปไหน <laughs> รวบไม่โดน โอ้เพื่อนไม่เท่เลยเราจะเท่ๆอยู่ขอเท่ๆได้ไหมเนี่ยโอ้ยมีแบบยิงมอไซค์มาใส่ด้วย โอ้โหแพรรี่ไปเต้สวย จ้วงล่วงเลยล่วงเลยโดนโดนเนี่ยโดนเนี่ยมีโดนมีโดนมีโดน โดนแล้วอย่างนี้โดนแล้วอย่างนี้โดนเลย ตีไป ซับ แล้วเราจะได้ขับมอไซค์ปะ ผมจะได้แว้นเลยใช่ไหม <laughs> โอ้ ว้าว นี่เหรอ อันนี้คือเราหรือคือมัน เฮ้ย พื้นที่กำลังเปลี่ยนไป เส้นทางกำลังเรียกร้องโอ้โห เอาแล้วมีมไม่ได้ต้องมาแล้วมีมโตเกียวดิฟมา <laughs> เมื่อถนนเป็นใจ นี่เลย โอ้นี่เหรอที่ผมอยากขับโอ้ มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย คุณจะได้ขับรถว้าว ได้แว้นแล้วได้แว้นแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่รอคอยโอ้โอ้ตีได้ด้วยโอ้ดิฟได้ด้วย มีดงมีดิฟ โอ้กระโดดโอ้ ต้องดิฟหลบดิฟหลบดิฟแล้วโดดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตีให้โอ้แว้นแว้น ดิฟดิฟชนดิฟชนดิฟชน ดิฟดิฟเลยดิฟเลยดิฟเลย มานี่เลยแบบลูกบอลป้ามป้ามป้ามเอ๋ เอ๋เอ้ยหน้าจนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ๋โอ้แว้นแว้นแว้น แว้นชนหมดชนหมดไม่สนใครมานี่ ตีลูกบอลตีลูกบอลชนรถ จำแล้วก็ดิฟอ๋อ jump and drift ดิฟ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว โอเค โอ้โห Ghost Rider Ghost Rider
天地归心，天人相应，步已破，别有洞天。回声，与此共鸣，相形合一。
โชะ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  เวอร์ดิวเวอร์ดิว
速战速决！
เวอร์ดิวเลย
破阵而出！
โอ้ยตีไม่ทัน โอเคสวย
不要犹豫，
ปาบปาบ
相形合一，回声，
นี่
与此共鸣。
หน้าแหกเวทีโอ้ย drop แล้วโอ้ยในที่สุด เดี๋ยวทำไม <laughs> ทำไม drop ตอนเห็นตูดมอนด้วยวะเนี่ย drop ดีๆไม่ได้เหรอ คุณคาสรุมันกดขอเข้ามาได้ปะ มันคือยังไงอะ มันกดยังไงอ่ะอ๋อนี่เหรออ๋อนี่คือผมเข้าไป world คุณเหรอ อ๋อนี่คือผมเข้ามาในโลกคุณแล้วใช่ไหม อ๋อเฮ้ยคุณได้น้องผมชมพูด้วยอ่ะ เฮ้ยนี่ไง โอ้โดยตะนอนแบบน่ารักดีสมหญิงมาแล้วอุ้ยดูนอนเนี่ย นอนตัวเล็กกว่านิดเดียวแต่ดูเน็ตเขาแดงเหมือนกันนะ <laughs> ทำไมสัญญาณเน็ตแดงขนาดนั้นช่วยกันตีบอสนี่ไงต้องลองดูแต่ดูเขาแหลกมากเลยอ่ะคุณดู ping ผมกับ ping เขาสิ <laughs> ping ผม92คุณดู ping เขานี่คือแบบเป็นยังไงบ้างคุณสบายดีไหมถ้าคุณสบายดีคุณช่วยกระโดดหน่อยครับกระโดดสักป้าบหนึ่งหน่อยครับคุณ แหมแล้วแม่งเสียงกาพอดีด้วย <laughs> คุณสบายดีไหมครับ กระโดดให้ดูหน่อยครับกระโดดให้ดูหน่อยครับถ้าคุณยังสบายดีฮะ คุณคาสรุบอกว่าตอนนี้จอกูแบบจอกูค้างไปแล้ว <laughs> คุณนุ้ยคุณหนุ่ยเนี่ยขอเข้ามาแล้วเนี่ย
它是我与这世界的连结。
เข้ามา เขาอีกคนหนึ่งได้นะ ดีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว งอเฮ้ยอันนี้เน็ตลื่นเน็ตลื่นเน็ตลื่น โอ้ <laughs> เกลียด เกลียด ผมเกลียดคุณ กูรับไม่ได้ ขิงกูด้วย <laughs> นอกจากมาเยือนโลกกูแล้วขิงกูอีก <laughs> ทุกคนมีจีหยานยกเว้นกู <laughs> รับไม่ได้ มีแต่คนดวงดี ทำไมผมเป็นคนเดียวที่ผมไม่ได้ <laughs> และได้อาวุธประจำตัวด้วยนะเกินไปว่ะ เกินหน้าเกินตาหรือเกินเกปาเราไปตีบอสกันดีไหม อันนี้ให้ดูโมเดล MC ชายก็หล่อนะเว้ยดูดิทำเป็นเท่เอ้ยไม่ใช่ทำไปเล่นไป เห็นไหม แบบเป็นฮิบาริฮิบาริตึงๆอ๋อ ฉันคือเธอเธอก็คือฉันเอ้ยไม่ใช่ ตันเหิง <laughs> สูงตัวเท่ากันเลย ใช่ครับ อีกคนหล่ออีกคนน่ารักเฮ้ยโอ้โหเนี่ยโอ้ยยืนถ่ายรูปมุมดีเท่เลยเนี่ย เนี่ยแบบยืนหันเงี้ยนี่ป่ะนี่ป่ะนี่ ผมมีความสามารถในการถ่ายรูปอยู่ นี่ เดี๋ยวดวงจันทร์นี่ดวงจันทร์แล้วก็ยืนโอ้ เอาจัดเอาจัด อุ้ยมาแล้วนี่ไงแล้วเขามา <laughs> แล้วเขามาคุณ โอเค หวังว่าเขาจะไม่แหลกนะ <laughs> มา ขอตัวฮิวสักคนหนึ่งหรือไม่ก็เราโดฮิวก็ได้ปะ โดฮิวเลยตึงเกินไปหรือเปล่า เนี่ยเขาเข้ามาเขากดเข้ามาตั้งนานแล้วนะแต่ตัวเขายังไม่เข้าเวอร์มาเลย <laughs> จะรอดปะวะ เอามาเอาแดงด้วยเอา <laughs> จีหยาน R2 ตึงๆ ไปนี่ อันนี้ครับ co-op ก็คือ3คนเนาะ รอดแหละรอดแหละหวังว่าตีเรา ไม่รู้ว่าบอสมันจะบอกเลเวลเยอะขึ้นด้วยหรือเปล่า
容错区间内。
แต่เราเท่าเดิมปะไม่รู้ว่าเรื่องเลือดจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวต้องดูเรื่องการแพรลง parry ด้วย อ๋อ โอ้ยฮิวน่ารักมากฮิว51อ๋อก็คือถ้าเกิดเพื่อน parry ได้มันก็นับแบบนับรวมเลยเนาะ
速战速决，
อ๋อ QTE
相形合一。
เนี่ย แม้จะดูไม่รู้เรื่องอะไรเป็นอะไร คือแอนิเมชันคุณอลังการงานสร้างเกินอะ <laughs> จีหยาดนี่คือแบบไม่เผื่อเพื่อนเล่นเลย โอ้
真理的通途。
โอเคแต่ขอดูเพื่อนตีหน่อยแล้วกัน โอ้ โหฮิวน่ารักมากฮิว51นะฮะออกกระเด็นกระเด็นแล้ว <laughs> จีหยาดนี่แอนิเมชันแบบ
容错区间内。
มองไม่รู้เรื่องเลยว่าแบบทำอะไรอยู่
致敬。
ดูเดี๋ยวขอเป็นตากล้องก่อน ก็คือแปลว่าเวลา parry อ่ะใคร parry ได้มันก็จะได้ ก็คือนับของคนคนนั้นไปเลยเนาะอ๋อ นี่ไงอันนี้เมื่อกี้ parry ได้อ๋อนี่ไง เวลา QTE ก็ QTE ได้ด้วยโอเค
相形合一。
งั้นลุยเลย ลุยเลยเพราะหนุ่มมังกร ช่วยกันช่วยกันโอ้นาทีนี้เอาจัดเอาจัด มองไม่รู้เรื่องจีหยานแม่งแบบ
成影，
<laughs> แอนิเมชันบังจอมาก
由我处理。
parry ไป
风之
อติสวยๆ บัมแตกโอ้ยแล้วผมเอาจัด คุณทาจิบานะอย่าเอาแต่ยืนดูสิครับ <laughs> เอ้ยสนุกสนุกโอเคโอเคผมว่า
融雪回春。
co-op ได้อยู่นะ ก็จากที่สังเกตเมื่อกี้ก็คือถ้าเกิดแบบว่ามีการแบบ QTE มันก็จะแบบติดของฝ่ายเราด้วยแล้วผมนี่แบบยืนลัดบอก <laughs> ผมนี่แบบ last shot ด้วย <laughs> ก็คือมันมีการฟาร์ม2แบบนะครับมันมีการฟาร์มที่แบบไม่ต้องใช้เรซินแต่ก็มีการฟาร์มแบบใช้เรซินด้วย2แบบ โอ้ยรอด้วย รอด้วยเอาตบก่อนเลยนะ จะขึ้นไปด้านบน ขึ้นบ่อทันแล้ว โอ้โอ้ โอ้ว้าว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  เจ็บขาเจ็บขาเจ็บขาตึงๆเจ็บขาตึงๆ ตึงเปี้ยตึงเปี้ย โอเคอยู่ดีปั๊ม ปั๊ม ต่อยมันเฮ้ยแต่ช่วยกันมันก็เคลียร์เกตเกาะได้ไวขึ้นเนาะ โป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะเออ สวยสวย น็อกยังน็อกยัง น็อกยังเอ๋ เอ้ยล่วงแล้วมันล่วงแล้ว เฮ้ยแต่เหมือนช่วยกันมันตีได้ไวขึ้นเนาะ
合一
ใช่ไหมเพราะว่าตอนผมตีคนเดียวที่ผมตีเป็นชาติเลยเนี่ยตัวเนี้ย เออว่ะมันตีได้ไวขึ้นว่ะหรือว่าตีหยานก็ตีแรงวะ โอ้แต่ตีหยาน ตีแบบตีรัวตีแรงมาก มันเป็นว่าตีหยานเขาเบรกเลย ป้าบป้าบ
速战速决
ปั๊ม อ้าวลาดไม่ทันจะลาดซะหน่อย <laughs> เฮ้ยเออแต่มันฟาร์มบอลได้ไวขึ้นเนาะ ใครจะตายคนแรก ใช่ซึ่งแน่นอนไม่ใช่ผมหรอก เพราะว่าผมจะเป็นแบบ มุมนอกมุมนอก เออ โอ้แต่ตีหยานตีนี่มากเลยอะ ตีหยานแบบตีรัวจัดเลยอะ ตีหยานมันฮิตรัวเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยสวยคุณแปรนี่สวยเออเออ
相形合一
อัดไปอัดไป เออเออเอาหลับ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  <laughs> ผม last shot เลยนะแล้วเกิดมีคนหลับเนี่ย <laughs> อุ้ย เรากลายเป็นคน last shot ไปแล้ววะ <laughs> มันตั้งแต่สมัยผมเด็กๆแล้วอะตอนที่แบบดูช่องแก๊งการ์ตูนช่องแบบการ์ตูนขับอะที่มันจะมีฉากที่แบบคุณทาจิบานะ แล้วทีนี้พระเอกมันโดนตบใช่ปะแม่งโดนตบแม่งโดนมอนตบเว้ย แล้วทาจิบานะแม่งก็ยืนดูเฉย แล้วมันก็เลยเป็นมีมมาบอกว่าคุณทาจิบานะทำไมเอาแต่ยืนดูล่ะครับกูจะตายแล้วครับ <laughs> ช่วยกูหน่อยอย่างเงี้ย ใช้กี่กิกตอนนี้ใช้18ครับ เนี่ย มุกดักเกนั่นแหละมันตั้งแต่แบบตอนสมัยแบบดูนั่นแล้วสมัยดูการ์ตูนขับแล้ว โอ้ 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 อื
相形合一
อ ป้าบป้าบป้าบหยุดเวลา
与此共鸣。
ซึมโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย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 มันเล็งเราโอ้ยเดี๋ยวก่อน เมาเมาเมาได้เบาโอ้ โอ้ยโอ้ย เดือดไปไหนเดือดไปไหน เดือดไปไหนอุ้ย เอาแล้วเพื่อนไปไหนหมดอ่ะเอาเพื่อนไม่มาเหรอหรือเพื่อนกำลังวาร์ปอยู่อ๋อผมรีบเหรอ <laughs> เพื่อนจ๋า อ๋อคุณทาจิบานะ <laughs> ไอ้นี่คือผมเป็นคนที่แบบเป็นฝ่ายลุยแล้วก็โดนยืนดูบ้างใช่ไหม <laughs> ทั้งสองคนทำไมเอาแต่ยืนดูล่ะครับ ทำไมไม่มาช่วยผมล่ะครับ <laughs> ทั้งสองช่วยกูหน่อยโอ้โห อย่ายืนดูสิครับเอาละเล่นกูคืนละ ทั้งสองคน ช่วยหน่อยอ๋อหรือมันปิดนี่หรือเปล่ามันปิดม่านป่ะ
最后的机会。
มันปิดม่านป่ะ ทั้งสองคน เพื่อนเข้าไม่ทันอ๋อเหรอ อันนี้แหละไอ้นี่แหละมีมนาจิบานะเนี่ย แต่อันนี้คือเป็นผมโดนกระทืบเองนะ อ๋อบาเรียมันปิดด้วยโอ้รีบเป็นเหตุสังเกตได้ โดนกระทืบคนเดียว เนี่ยโดนอัดเอง รีบเกินรีบเกิน อ๋อมันปิดม่านเอาแล้วทีนี้แล้วทำไมมันเอา ไปสู้เขาสู้เขา เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ ไปสู้เลยสู้เลยนู่นนู่นนู่น อ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง คุณทจิบะนะ ทำไมเอาแต่ยืนดูล่ะครับ ช่วยกูสู้ด้วยครับกูเข้าไปไม่ได้ครับ อ๋อไอตอนที่ผมโดนกระทืบรอบที่แล้วมันเป็นแบบนี้โอ้
他是我与这世界的
แต่ไม่เป็นไรหรอกมีจีหยานนะจีหยานตีแรงจะตายดูดิตีทั้งหมด400
见证我所经历的一切。
700ผมยังตี100 200อยู่เลย โอ้โหโอ้ กูดทีม อะไรจะทีมเวิร์กขนาดนี้ โอ้ทีมเวิร์กจะจัด work กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้โห อุ้ยเลือดเลือดเลือดโอ้เลือดโอ้เลือดโอ้ทั้งสองสู้ๆนะนิดเดียวนิดเดียวโอ้เลือดแดงโอ้ย ไม่มีฮิวตึงๆรอดปะเรารอดปะ รอดไหมรอดหนึ่ง รอดหนึ่ง รอดหนึ่งแต่ตาย หรือว่าตายสองเลยอ๋อรอดหนึ่งรอดหนึ่งตายหนึ่ง นี่แล้วเราก็มาเก็บของเฉยๆโอ้โหน่ารักจัด อ่ะโอเคครับเพื่อนๆใน EP นี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนผมก็เล่นมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ยเล่นมา3ชั่วโมงแล้วนะครับผม ก็อันนี้ให้เห็นถึงระบบในเรื่องของการ co-op เล่นกับเพื่อนเนาะเดี๋ยว EP หน้าน่าจะเป็นแบบการแบบฟาร์มเพชรเพื่อเตรียมเปิดตัวตู้หน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่แบบเข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณคนที่เข้ามาเล่นด้วยกันด้วย <laughs> ไงไว้เจอกันใหม่ไว้เจอกันใหม่ครับดูเพลินมากโอเคครับขอบคุณครับยินดีด้วยความยินดีฮะ ไว้เจอกันใหม่ไว้เจอกันใหม่ ฟันดี้ฟันดี้